พวกเราอยากให้ทุกคนหาเราใน Secret Staycation อ้าวตุ้ยเยโอเค ทุกคนเรามีเวลาให้ทุกคน3วิเพื่อให้ทุกคนหาเราคิดว่าเราอยู่ไหนเอ่ยคิดว่าเราอยู่ไหนเอ่ยยังหาเราไม่เจออีกเหรอยังหาเราไม่เจออีกเหรอ3 2 1เฉลยแต่ <laughs> จุดที่เราซ่อน มาดูจุดที่เราซ่อนกันทุกคนวับตรงนี่คือจุดที่เราซ่อน <laughs> ถ้าใครเจอเราฝากกดไลค์กดติดตามช่องเราเพื่อให้เราสร้างข่าวสารได้นะจ๊ะ